รู้หรือไม่ Holy Quintet น่ะมีสมาชิกคนที่หกด้วยนะคะ เพื่อนๆนะอาจจะสงสัยกันนะคะว่า เอ๊ะ สมาชิกคนที่หก แต่ทำไมพี่ทำคลิปอยู่หลังสมาชิกคนที่เจ็ดกับแปดล่ะคะ เพราะว่า เพราะว่ามันดันมีเหตุการณ์ที่สมาชิกคนที่เจ็ดเนี่ย ซึ่งก็คืออากิมาบายุนะคะ ได้เข้ามาช่วยทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันเปลี่ยนจากตอนแรกเนี่ยคือทุกครั้งอะที่เราจะไปเจอน้องนางิสะเนี่ยนะ มักจะเป็นในร่างแม่มดแล้วทุกครั้งเลยค่ะทุกคน แล้วคนที่ปราบชาลอตหรือว่าน้องนางิสะตอนเป็นแม่มดเนี่ย ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะ ก็คือคุณมามินี่แหละ จนตอนนั้นนะคะ แฟนๆที่เขายังไม่รู้ว่าคุณมามิเนี่ยจะมีคู่หรือเปล่านะ เขาก็พูดกันว่าเนี่ยคุณมามิก็คงคู่กับชาลอตนี่แหละมั้ง เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่รู้นะคะว่าชาลอตเนี่ยชื่อตอนเป็นคนชื่ออะไรนั่นเอง ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือร่างของน้องนางิสะเนี่ยตอนชุดเป็นสาวน้อยเวทมนต์เลยนะคะ คือตอนที่ เออเป็นชุดตอนที่เป็นกฎแห่งวัฏจักรหรือว่า Law of Cycle แล้วด้วยค่ะ แต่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 ทุกคนก็คงสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ ไหนเมื่อกี้พี่พูดถึงอากิมาบายุไม่ใช่เหรอคะ ไม่ใช่เหรอครับ เออ ใช่ จะบอกว่าจริงๆในส่วนของฟิล์มศูนย์เนี่ยนะ มันมีอยู่ route หนึ่งที่มาโดกะกับโฮมุระเนี่ยไปเจอกับแม่มดชาลอต แล้วทีนี้ไปเจอร่างตอนแบบกำลังจะกลายเป็นแม่มดเลย แล้วแบบว่ามาบายุเนี่ยกับโฮมุระนะคะ โฮมุระร่างผมยาวแล้วนะ แบบผมยาวสวยเป็นคนเย็นชาแล้ว ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะ โฮมุระกับมาบายุเนี่ยเขาเป็นสาวน้อยเวทมนต์แล้ว แล้วก็เออ เห็นแม่มดนะคะกำลังจะปราบ แล้วอยู่ดีๆนะคะ แม่มดตนนั้นเนี่ยก็หายไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็ปรากฏเป็นร่างของน้องนางิสะนั่นเองเพียงแต่ว่าชุดเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะคะ นี่เราจะเปรียบให้เห็นชัดๆนะคะว่านี่ชุดเขาจะมีความแตกต่างกันแบบนี้ค่ะทุกคน มาบายุก็งงมากนะคะว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหรอ แล้วกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยหันไปเห็นมาโดกะในร่างของสาวน้อยเวทมนต์แล้วนะคะ มาบายุก็แบบเอ้ยอะไรทำพันธสัญญาตอนไหนงงมาก แล้วมาบายุนะคะถึงมา get ว่าอ๋อที่โฮมุระโมโหมาโดกะตอนนั้นเนี่ยเพราะว่ามาโดกะเนี่ยดันทำพันธสัญญาให้น้องนางิสะเนี่ยกลับมามีชีวิตเป็นคนอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ